อ้าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ วันนี้เกษตรพามวลนะคะ เกษตรเกษตรพามวลคือเกษตรพาสนุกนั่นเองนะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara มาที่บ้านนะคะ ข้างบ้านของอาจารย์อาจารย์ปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นอ่าปลูกไว้เล่นๆเฉยๆแต่ก็มีผลผลิตมา อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะหรืออยู่หลังบ้านอีกก็จะมีมังคุดนะคะ แล้วก็จะเป็นอ่ามะม่วงพันธุ์ต่างๆนะคะตอนนี้ก็ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็อ่ามะพร้าวนะคะ ก็ปลูกเอาไว้ แต่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า แต่ถ้าลงมะม่วงแล้วก็จะสวย แต่ถ้าปลูกมาแล้วนี่ได้อะไรนะคะ สิ่งที่เราได้คือผลผลิตนะคะ ที่เขาให้เรา
อืม
เราไม่จำเป็นว่าต้องเก็บเอาไปแช่ตู้เย็นเลย อยากกินก็เดินลงมาก็หักแล้วก็เอาไปทำกินเลยสดๆเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเขาก็อยู่ได้อะไรได้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นต้นอ่ามะม่วงต้นหนึ่งที่ปลูกไว้แค่ สาม ปีเท่านั้นเอง
อืม
เราก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ อันนี้เรียกว่าเกษตรผ้ามวลนะคะ ปลูกครั้งเดียวเขาสามารถเลี้ยงเราได้ตลอดชั่วชีวิตสำคัญจริงๆก็คือว่าเราจะต้องหาที่ปลูกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ